คราวนี้นะคะในส่วนของ หกเอ และ หกบี นะคะอันนี้อาจารย์เอามารวมไว้อยู่ในคลิปเดียวกัน ก็คือมันจะเป็นแบบที่เป็น real condition ถูกไหมนะคะ ซึ่งมันจะแบ่งออกมาเป็น สอง แบบนะคะ ก็คือแบบที่เป็น zero กับที่เป็น first ใช่ไหมคะ ส่วน unreal นะคะ มันจะแบ่งออกเป็นอะไร เป็น second third นะคะ แล้วก็ mixed นั่นเองนะคะ มันจะแบ่งออกเป็นตามนี้นะคะ real มี สอง แบบนะคะ unreal มี สาม แบบ ดังนั้นเราลองมาดูกันว่าแต่ละแบบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ซึ่งในส่วนของ if เนี่ยนะคะ มันหมายถึงอะไร หมายถึงถ้าหากใช่ไหม ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นแล้วจะเกิดอะไรเป็นแบบไหน เช่น ถ้าเกิดฝนตกเราก็จะเปียก ตัวนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าเป็น first condition นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดในอนาคตนั่นเองนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงนะคะ สิ่งก็คือถ้าฝนตกเราก็เปียกนั่นแหละ แต่เราพูดถึงอนาคตเราเลยใช้ตัว will เข้ามาช่วยนะคะ ซึ่งตัว if เนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าเนื้อหาเนาะ เรามาดูกันว่า if มันวางใน position ไหนได้บ้าง หรือหมายถึงตำแหน่งไหนได้บ้างนะคะ เราจะเห็นได้ว่า if เนี่ยมันสามารถย้ายตำแหน่งได้นะคะ ถ้าเราวาง if ไว้ตรงกลางประโยค จะเห็นได้ว่าไม่มีคอมมานะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ if มันขึ้นต้นประโยค ตัวเนี้ยสองคำนี้ความหมายเดียวกัน สองประโยคนี้ความหมายเดียวกันนะคะ What will you do if you miss the train นะคะ จะเกิดคุณจะทำยังไงถ้าคุณตกรถไฟ แต่เรากลับกันบอกว่าถ้าคุณตกรถไฟนะคะ มีคอมมาอยู่ในประโยคที่ติดกับ if นะคะ คุณจะทำอย่างไร ความหมายมันไม่เปลี่ยนเลยเห็นไหมแต่ว่าตำแหน่งของ if มันแค่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ต้องมีคอมมาเพิ่มเข้ามาด้วยถ้า if นำหน้านั่นเองนะคะ ข้ออื่นๆก็เช่นเดียวกัน Have you finished the project? How can you finish the project นะคะ พูดผิด How can you finish the project if you don't have a computer? คุณจะทำโครงงานเสร็จได้ยังไงถ้าไม่มีคอม หรือเราสามารถย้ายมานะคะ ย้าย if มาเริ่มต้นประโยคว่า if you don't have a computer, how can you finish the project? ถ้าไม่มีคอมจะทำโปรเจกต์เสร็จได้ยังไงนะคะ เห็นไหมว่าความหมายมันเหมือนเดิมเลย ข้อสุดท้ายก็เช่นเดียวกันนะคะ What will happen if the students don't pass an exam? ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากนักเรียนไม่ผ่านอ่าไม่ผ่านสอบนะคะ ไม่ผ่านการทดสอบนั่นเอง หรือว่านะคะ if the student don't pass an exam, what will happen นะคะ หากนักเรียนไม่ผ่านการทดสอบหรือว่าสอบไม่ผ่านนั่นแหละนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความหมายมันเหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเอา if ไว้ตรงกลางหรือ if ไว้ข้างหน้า แต่ขออย่างเดียวถ้า if ไว้ข้างหน้า ควรมีคอมมาตามหลังประโยคที่มี if ด้วยนั่นเองก่อนที่จะเริ่มต้นประโยคใหม่ที่เป็น clause ของมันนะคะ ตัวนี้คือเบื้องต้นที่เรามาเข้าใจว่า if ใช้ได้ยังไงบ้างนะคะ คราวนี้อ่าเรามาดูสไลด์ถัดไปเลย คราวนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะ การแสดงความเป็นเงื่อนไขเนี่ยมีอยู่ สี่ แบบ เอ๊ะ แต่เมื่อกี้อาจารย์บอกมี ห้า แบบใช่ไหมแบบที่ ห้า เราไม่นับนะคะ เพราะมันเป็น mixed condition นะคะ เราแค่เอาแบบที่ สอง กับ สาม มารวมกันเป็น mix นั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ย เรามารู้ละว่า โอเค มันมี zero นะคะ condition มี first condition second third นะคะ แล้วก็ mix ที่เอา second กับ third มารวมกัน มันมีความหมายและใช้การได้อย่างไรบ้างนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลย ในเมื่อ zero conditional มันเริ่มก่อน เราก็จะมาเริ่มที่ตัว zero conditional หรือว่าประโยคที่เงื่อนไขเป็นศูนย์นั่นเอง เงื่อนไขเป็นศูนย์คืออะไรอ่ะ เงื่อนไขเป็นศูนย์คือมันก็หมายถึงนะคะ ความจริงนะคะ ก็คือเป็น fact นะคะ เป็นความจริงหรือข้อเท็จจริงเลยที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้เลย เช่น ความจริงทางวิทยาศาสตร์ หรือลักษณะอาการทั่วไป หรือว่ารูปแบบประโยคนะคะ ที่ที่แบบมันเป็นความจริงนั่นแหละ แล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย เพราะว่าอะไร เมื่อเป็นความจริงเราจะใช้ simple tense ทั้งประโยคที่ติด if และประโยคที่เป็น clause นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะทำไมเราถึงได้เรียกว่า if เป็น if clause ล่ะ เพราะว่า if ก็คือประโยคแรกนะคะที่ติด if แล้วก็ clause ก็คือประโยคที่อยู่หลัง if นั่นเองหลัง comma ของ if นะคะ เราเรียกว่า clause ก็คือประโยคที่เป็นสาเหตุและประโยคที่เป็นผลลัพธ์ของมันนะคะ มันเป็นการเล่าความจริงที่ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ ถึงแม้ว่าเราจะเคยบอกกันว่าเอ้ยจุดจุดเดือดมันไม่ใช่ว่าร้อยองศาเสมอไปนะคะ แต่ถ้าในความเป็นจริงที่คนทั่วๆไปเขาคิดกันนะคะ ที่ไม่ได้เรียนในสายแบบเทคโนโลยีหรือว่าวิศวกรรมนะคะ แบบที่เราเราเรียนกันเนี่ย เขาก็จะเข้าใจว่าเอ้ยร้อยองศามันก็คือทำให้น้ำเดือดได้นะคะ เขาก็จะเข้าใจว่านั่นแหละคือจุดเดือดดังนั้นก็เลยบอก if you heat water to hundred degree นะคะ it boils นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็น present simple และก็ตัว clause ตามหลังประโยคที่เป็น if ก็เป็นตัวผลลัพธ์ของมันก็เป็น present simple เช่นเดียวกัน ไอตัวข้างล่างอย่าเพิ่งไปสนใจไม่งั้นเราสับสนนะคะ ให้เรารู้ไว้แค่ตัวกรอบสีน้ำเงินข้างบนเอาก็พอว่าติด if ใช้ tense อะไร และก็ตัว clause ที่เป็นผลลัพธ์ของมันใช้ tense อะไร จะทำให้เราไม่ต้องคิดลึกมากนะคะ ตัวข้างล่างนี้คือมันสำหรับคนที่เขาเรียนสายภาษาศาสตร์มา เขาก็จะต้องนำไปวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งดังนั้น ตัวเรารู้พื้นๆไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยต่อยอดไปทีละนิดนะคะ ถ้าเราจำทั้งหมดตอนนี้เนี่ย มันจะทำให้เราสับสนนั่นเอง ดังนั้นดูแค่ส่วนเริ่มต้นไว้ก่อน โอเคจำไว้ว่า zero conditional นะ present simple เท่านั้น ทั้งประโยคที่เป็น if และประโยคที่เป็น clause นั่นเองนะคะ ตามนี้เลย ต่อมานะคะในส่วนของประโยคที่เป็น first conditional นะคะ มันเป็นยังไง ในส่วนของที่เป็น first conditional นะคะ จะเล่าถึงเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดได้ในอนาคตนะคะ ก็คือมันจะเกิดขึ้นแหละนะคะ มันจะเกิดขึ้น แต่มันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เราพูดแล้วเราว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ ให้จำไว้ว่าประโยคติด if ก็ยังคงเป็น present simple อยู่นะคะ เหมือนกับตัว zero condition เลยนะคะ ใช้ตัวติด if เนี่ยเหมือนกับข้อเท็จจริงเลยนะคะ ตัวไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยตัดมันทิ้งไป ยังไม่ต้องไปดู แต่พอพูดถึงอนาคตใช่ไหม พูดถึงอนาคตเราใช้ future tense นะคะ ก็คือ will นะคะ หรือจะใช้คำว่าสามารถหรือว่าก็ได้นะคะ ก็ใช้ can นะคะ หมายถึงสามารถก็คือสามารถเกิดขึ้นได้นั่นแหละนะคะ หรือใช้ must นะคะ อันนี้กรณีที่ค่อนข้างแน่ใจว่าจะเกิดแน่นอนนะคะ ใช้ must ได้นะคะ ก็เราเรียนไว้ สาม ตัวนี้ก่อนนะคะ เช่น if you are free later we can go for a walk ถ้าคุณว่างนะคะ หลังจากนี้เนี่ย ก็คือใช้เป็น present simple นะคะ เราไปเดินด้วยกันก็ได้นะนะคะ เป็นการชวนเนาะนะคะ แต่พูดถึง later มันก็คืออนาคตนะคะ ดังนั้นประโยคข้างหลังคือ we will go for a walk อันนี้มันก็จะเป็นแนวเหมือนไม่ได้ชวนเนาะ เราจะออกไปเดินกัน แต่ว่าในนี้เนี่ยเขาใช้ can go เพื่อที่จะบอกว่าเออเราไปเดินด้วยกันหน่อยก็ได้เนาะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่บริบทที่เราอยากจะให้มันเป็น เพราะว่าใช้ได้ทั้ง can ใช้ได้ทั้ง will นะคะ ใช้ได้ทั้ง must นะคะ ใช้ได้ทั้ง สาม แบบเลยนะคะ หรือจะออกเป็นแนวประโยคคำสั่งหน่อยก็ give me a ring if you are not back by five p m give me a ring นะคะ ถ้าไม่ได้กลับบ้านภายใน ห้าโมงเย็นนี้ โทรหาฉันด้วยนะคะ ก็จะออกเป็นแนวคำสั่งนิดๆหน่อยๆนะคะ โดยนะคะ ใน first conditional นี้เนี่ย มันมีตัวอื่นที่ใช้แทน if ได้ด้วยนะนะคะ นั่นก็คือพวกคำว่า unless นะคะ หมายถึง only if นะคะ หรือแปลว่านอกเสียจากว่านะคะ โดยที่นะคะคำว่า unless เนี่ยจะไม่สามารถตามด้วย will ได้นะคะ ต้องตามด้วย present simple เท่านั้นนะคะ เช่น unless you hurry up นะคะ หรือว่า unless you are in a hurry ก็ได้นะคะ เป็น present simple you won't catch the bus นะคะ ก็คือถ้าคุณไม่นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าถ้า unless ขึ้นต้นประโยคก็คือจะเป็น if not นะคะ if you don't นะคะ ถ้าเป็น if คือ if you are not hurry นะคะ you won't catch the bus ก็จะไม่ทันรถบัสนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราพูดว่า I will carry on doing this work นะคะ ฉันจะทำงานนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ นอกเสียจากว่าให้จำไว้ว่าถ้า unless นะคะ อยู่กลางประโยคแปลว่านอกเสียจากว่านะคะ Only if my boss tell me to do something else นะคะ จะหมายถึง only if หรือว่านอกเสียจากว่านั่นเอง หมายถึงว่าฉันจะทำงานนี้ไปเรื่อยๆ นอกเสียจากบอสสั่งให้ฉันไปทำอย่างอื่นแล้ว จะเห็นได้ว่า สอง ประโยคนี้นะคะ ประโยคที่ หนึ่ง และประโยคที่ สอง ความหมายไม่เหมือนกัน ดังนั้นเวลาดู unless จำไว้ดีๆ ถ้ามันอยู่เป็นประโยคขึ้นต้นนะคะ แปลว่า if not ถ้ามันอยู่ตรงกลางประโยคแปลว่านอกเสียจากนะคะ ให้จำไว้ หรือนะคะที่ สาม นี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบอันที่ สอง เช่น we will stay at home unless the weather improves เราจะอยู่ที่บ้านนะคะ นอกเสียจากว่าอากาศข้างนอกมันดีขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นจำไว้ดีๆนะคะว่า unless ใช้ยังไงตัวนี้จะยากที่สุด เพราะว่าความหมายมันเปลี่ยนได้ ถ้ามันอยู่หน้าประโยคเป็นความหมายหนึ่ง ถ้ามันอยู่กลางประโยคก็จะเปลี่ยนเป็นอีกความหมายหนึ่งนะคะ ตัวนี้ต้องจำให้ดี ส่วนคำอื่นๆที่ใช้แทน if นะคะใน zero และ first conditional ได้นะคะ ก็จะมีอีกเยอะแยะนอกจาก unless ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้แล้วจะมี as long as so long as นะคะ provided that on condition that หรือ otherwise นะคะ แต่ otherwise ให้จำไว้ว่าแปลว่ามิฉะนั้นจำเป็นภาษาไทยไว้จะทำให้เราแปลได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือเราต้องดูซิว่าประโยคแรกกับประโยคที่สองมันขัดแย้งกันหรือเปล่านะคะ เธอต้องทำอย่างนี้นะ ไม่ฉะนั้นสิ่งร้ายจะสิ่งร้ายแรงจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันต้องไม่ใช่ประโยคคล้อยตามกัน เราจะใช้ otherwise นะคะ หรือว่า in case ที่แปลว่าในกรณีที่นะคะ In case she doesn't come I will come นะคะ ถ้าในกรณีที่เธอไม่มาฉันก็จะมาแทนอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้คำว่า in case ได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยสี่ตัวข้างบนนี้นะคะ แตกต่างกันยังไง as long as คือใช้ในภาษาพูดนะคะ As long as she's not here I will be here ถ้าเธอไม่มานะคะ ฉันจะมาเองอะไรเงี้ย หรือว่า so long as เป็นแบบ formal นะคะ ก็จะจะแตกต่างจาก as long as นิดหน่อย คือ as long as เป็น informal แต่ว่า so long as เป็น formal ส่วน provided that หรือ providing that ใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ จะใช้กับการวิจัยเนาะ จะมีคำว่า research อะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ ก็จะสุภาพกว่า if ส่วน on conditional that ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตามเงื่อนไขที่ว่านะคะ ตัวนี้ถ้าเราแปลจริงๆก็คือ ตามเงื่อนไขที่ว่าอะไรนะคะ ก็แล้วแต่เราจะคิดเข้าไป เพราะว่า condition มันแปลว่าเงื่อนไขอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเราแปลในภาษาไทยคือ on condition that แปลว่าตามเงื่อนไขที่ว่า ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นค่อนข้างที่ จะใช้กับงานวิจัยมากกว่า แล้วก็ provided that หรือ providing that ก็หมายถึงว่ามีการพูดมีการกล่าวกันเอาไว้ว่านะคะ ก็ให้เราจำความหมายของสิ่งเหล่านี้เอาไว้ เพราะว่าคิดว่าในข้อสอบก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะนำมาออกสูง เพราะว่ามันทำให้เราสับสนนะคะดังนั้นตัวนี้ให้จำไว้ให้ดีว่ามันเป็นยังไงบ้าง ต่อมานะคะในส่วนของ second conditional นะคะ ตัวนี้แหละจะเป็นตัวยากที่ว่าเราจะแบบดูรู้ได้ยังไงว่ามันใช้ยังไงนะคะ ตอนแรกเราก็อาจจะบอกว่าเออไอตัว real condition เนาะเป็น zero กับเป็น first ก็ยากแล้วอะนะคะ ยังมี second มี third มี mix อีกนะคะ โดยที่ second third mix ให้จำไว้ว่ามันอยู่กลุ่มเดียวกันที่แปลว่า unreal condition หรือเป็นเงื่อนไขที่ไม่ใช่ความเป็นจริงนะคะ ก็คือมันใช้เพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือเป็นอะไรนะคะ เป็นการมโนขึ้นนะคะ มันไม่เกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนนะคะ ไม่เคยเกิดทั้งในอดีตปัจจุบันและไม่เกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ และมันไม่ได้เคยเกิดเหตุการณ์หนึ่งแล้วเราอยากพลิกมาเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้น ก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เรามโนขึ้นมานั่นเองนะคะ สมมุติว่ามันเกิดนะคะ ดังนั้นพอมันเป็นเหตุการณ์สมมุติมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงแล้วนะคะ ตัว if มันเลยต้องตามด้วย past simple นะคะ ก็คือเป็นรูปอดีตนะคะ เพราะว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้น เราก็เลยต้องใช้อดีตกาลเหมือนอย่างเวลาเราอ่านนิยาย เวลาเราอ่านนิยายเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะคะ ถ้าใครอ่านนิยายเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ประโยคที่เขาใช้ในนิยายที่ไม่ได้เป็นคำพูดของคนที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดของเขาอะเนาะ มันจะเป็น past tense ทั้งหมด เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์สมมุตินะคะ ดังนั้นให้จำไว้ว่าเหตุการณ์ที่สมมุติขึ้นต้องเป็น past simple นะคะ ส่วนตัว clause ด้านหลังนะคะ เขาจะตามด้วย would หรือ could นะคะ ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือ ก็คือเขาสมมุติเหตุการณ์ขึ้นนะคะ สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็คงจะกลายมาเป็นแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปดูไอ้ความน่าจะเป็นข้างล่างนี้นะคะ ให้เราจำความหมายไว้ก็พอว่ามันคือการมโนเนาะ if ตามด้วย past simple เพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แล้วก็ตามหลังด้วย would หรือ could และตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งเท่านั้น เช่น if I had more time I would exercise more ถ้ามีเวลามากนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมฉันก็จะไป exercise แต่ว่าไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันนะคะ เขาไม่มีเวลา ดังนั้นเขาก็เลยไม่เคยออกกำลังกายเลยนั่นเองนะคะ ไม่เคยออกเลย หรือ if I were rich I would spend all my time traveling นะคะ ถ้าฉันเป็นคนรวยนะคะ ฉันก็จะใช้เวลาเพื่อไปท่องเที่ยว แต่ว่าคืออะไรความเป็นจริงนะคะ ตื่นจากฝันมาคือฉันไม่ใช่คนรวยนั่นเอง ก็เลยไม่สามารถออกไปท่องเที่ยวได้นะคะ แล้วก็จะมีประโยคอื่นๆที่ให้เราได้สังเกตเห็นด้วยนะคะ สามารถที่จะ pause ดูได้เนาะว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วเราสามารถดูประโยคเหล่านี้และเข้าใจได้ไหมว่าเขาต้องการจะสื่อถึงอะไร โดยสิ่งที่อยากจะแนะนำให้เราดูทั้งหมดนี้ก็คือมันเป็นประโยคที่มโนเท่านั้นไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนั่นเองนะคะ แต่เนื่องจากพอมันมีสาเหตุเกิดขึ้นมันก็ต้องมีผลมารับใช่ไหมดังนั้นเหตุและผลต้องสัมพันธ์กันนะคะ ต้องสัมพันธ์กันดังนั้น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่มโนขึ้นแต่เหตุและผลต้องสัมพันธ์กัน เราก็ต้องดูรูปแบบมันไว้ดีๆ ว่าจะใช้ยังไงบ้างนะคะ โดยที่จำเอาไว้เลย if ตามด้วย past simple และ clause ที่เป็นผลลัพธ์ของมันจะต้องเป็น would หรือ could ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง เท่านั้นนะคะ หรือนะคะมีอีกตัวหนึ่งเนาะนะคะที่พอเป็นเหตุการณ์ที่มโนขึ้นแล้วเนี่ยและมันจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็คือเหตุการณ์ตัวนี้เลยนะคะ หมายถึงว่าหากฉันเป็นเธอ หากฉันเป็นเธอ ฉันเป็นคนอื่นไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะจะใช้ if I were you เท่านั้นเลยนะคะ ถึงแม้ว่าในหนังสือเรียนเราจะบอกว่าใช้ if I was you ก็ได้ เพราะว่าขอแค่ให้มันเป็นอะไรเป็น past tense นะคะ แต่มีหลายคนและนักวิจัยหลายคนเขาก็ได้เถียงเอาไว้นะคะ ถึงแม้จะใช้ I was นะคะ แต่ว่าหากสมมุติขึ้นนะคะ มันควรใช้ I ตามด้วย were เพื่อให้รู้ว่าทุกอย่างเป็นการสมมุติเช่นเดียวกัน หากฉันเป็นเธอจะใช้ I were you นะคะ ตัวนี้ก็ให้จำไว้ให้ดีเช่นเดียวกัน ต่อมานะคะ ตัวเงื่อนไขถัดมาคือ third conditional นะคะ ตัวนี้แตกต่างกับ second ยังไง second เป็นการมโนเอาขึ้นทั้งหมดนะคะ แต่ third conditional คือเหตุการณ์ที่เราอยากจะกลับไปเปลี่ยนอดีตที่เคยเกิดขึ้นนะคะ และรู้สึกเสียใจที่มันเป็นผลแบบนั้นที่เกิดขึ้นมานะคะ พอเรารู้สึกเสียใจปุ๊บ เราก็อาจจะมีการตัดพ้อนะคะว่าแบบเออถ้าเกิดฉันอยู่ในตอนนั้นเหตุการณ์คงจะไม่พลิกผันมาเป็นแบบนี้นะคะ หรือ if we had left earlier we would have arrived on time นะคะ ถ้าเกิดเรานะคะในอดีตนั่นเอง ถ้าเราออกเร็วกว่านี้ เราก็คงจะมาถึงได้อย่างทันเวลานะคะ เนื่องจากตัวนี้มันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้น แต่เราแค่หวังว่ามันจะเป็นไปในทางตรงกันข้าม ตัว if เลยไม่ใช่อดีตอีกต่อไปนะคะ มันเป็นอดีตก็จริงแต่ไม่ใช่อดีตที่เป็น past simple เหมือนตัว second นะคะ ตัว if ตัวนี้มันจะใช้กับ past perfect นะคะ ก็คือ ใช้อะไรใช้ had นั่นเองนะคะ ใช้ had เข้ามา คือมันเป็นการคิดว่าถ้าหากเราเปลี่ยนอดีตได้นะคะ past perfect มันจะเป็นสิ่งที่เกิดก่อนอดีตที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วก็ถือว่าเป็นอดีต แต่มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่จะตามมาด้วยอดีต นั่นคือ past perfect ใช้ had ก็คือเราแค่หวังว่าจะเปลี่ยนอดีตได้นั่นเอง ก็คือใช้เป็น if ตามด้วย past perfect เช่น if we had left, if we hadn't forgotten, if they had booked, if I hadn't learned นะคะ พวกนี้จะตามด้วย verb ช่องที่ สาม ทั้งหมดเลยนะคะ have studied นะคะ hadn't done ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่ว่าเป็น clause ตามหลังนะคะ ตัวนี้คือตัว clause ก็จะยังคงมี perfect เข้ามาอยู่ดี แต่ว่าขอให้ใช้ would หรือ could นะคะ เข้ามา ตามด้วย have นะคะ แล้วก็ verb ช่องที่ สาม นั่นเอง ก็คืออยากเปลี่ยนอดีตให้ได้ทั้งหมดเลย ทุกอย่างจึงเป็นอดีต แต่ว่าเอา perfect มาช่วยก็คือมี had หรือ would กับ could มันตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง มันก็เลยต้องกลายเป็น have นะคะ have มันก็เลยไม่ได้เปลี่ยน tense ไปด้วย ให้เราจำโครงสร้างไว้ตัวอื่นไม่ต้องไปสนใจนะคะ อันนี้คือวิธีการจำได้อย่างรวดเร็วก็คือ ถ้าเมื่อไหร่นะคะ เมื่อกี้นี้เราเทียบกับตัว second conditional เนาะ second conditional คืออดีตนะคะ เป็น past tense นะคะ past tense if นะคะ if I woke up นะคะ earlier นะคะ ถ้าฉันตื่นเร็วนะคะ แล้วก็จะแบบว่า we would be on time นะคะ เมื่อกี้นี้เป็นเหตุการณ์สมมติคือมโนขึ้นเฉยๆ ถ้าฉันตื่นเร็ว เราก็จะมาทันเวลา แต่ว่าเหตุการณ์มันไม่เคยเกิดขึ้นแค่มโนคิดถึงมันเฉยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราพูดว่า if we had left earlier, we would have arrived on time แปลว่าอะไรในอดีตคือเราไปสาย แต่ว่าเราแค่หวังว่าเราจะไม่ไปสายโดยที่ตัดเพอว่า เอ้ย ถ้าเกิดออกเร็วกว่านี้เนี่ยนะคะ ก็คงจะมาถึงทันเวลาแหละ แต่เราเปลี่ยนอดีตไม่ได้แล้วนะคะ ก็ต้องยอมรับมันนั่นเอง ดังนั้นจำเอาไว้ว่า tense มันก็คือ if ตามด้วย past perfect ส่วน clause ก็คือเป็น would have ตามด้วยช่องที่ สาม หรือใช้ could have ก็ได้ ถ้าอยากจะสื่อถึงสามารถนั่นเองนะคะ ตามมาด้วยตัวสุดท้ายก็คือ mixed conditional นะคะ mixed conditional เป็นการรวมระหว่าง second conditional กับ third conditional เข้ามาด้วยกัน ก็คือเหตุการณ์ที่มโนและเหตุการณ์ในอดีตที่เคยเกิดขึ้นและเราหวังให้ผลมันเป็นทางตรงกันข้ามนั่นเอง คือมันแตกต่างกันยังไงบ้างแล้วมาเอา tense จากตัวไหนมาบ้างนะคะ ให้จำไว้ว่า part ของ if นะคะ เขาเอาของ third conditional มานะคะ ก็คือเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เคยเกิดขึ้นไง ก็เลยต้องเป็น past perfect ถูกไหม ส่วนตัว clause นะคะ ใช้ของ second นะคะ conditional นะคะ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่มโนขึ้นว่าถ้าเกิดในอดีตเราเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ณ ปัจจุบันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเหตุการณ์ในอดีตมันเกิดขึ้นไปแล้ว และเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ที่จะตามมาในปัจจุบันได้ แต่เราแค่มโนเฉยๆว่ามันจะเป็นยังไง ก็เลยเอา second conditional มาไว้ที่ตัว clause ของมันนั่นเองนะคะ ก็คือใช้ would หรือ could ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง เหมือนของ second conditional นั่นเอง ก็คือเอามาอย่างละส่วนนั่นแหละนะคะ จาก third conditional เอาส่วน past perfect มา แต่ส่วน clause ไปเอาของ second มานะคะ ตัว possibility ตัดทิ้งไป อย่าเพิ่งไปดูนะคะ ขอให้จำไว้ว่านะคะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ และส่งผลมาสู่ clause ในปัจจุบัน จะมี now นะคะ สื่อถึงในปัจจุบันคือถึงแม้ไม่มี now แต่มันก็จะหมายถึงสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันนะคะ จะแตกต่างจาก third conditional เมื่อกี้ third conditional เมื่อกี้คือเป็นการอยากเปลี่ยนอดีตแหละนะคะ แต่ว่าผลมันเกิดณเวลานั้นที่เราพูดถึง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราต้องการจะพูดถึงว่ามันมีผลกระทบมาจนถึง now นะคะ หรือปัจจุบัน ก็ให้ใช้เป็น mixed conditional นั่นเองนะคะ เช่น if you had studied harder, you would be at a higher level now นะคะ ถ้าเธอเรียนหนักกว่านี้ ปัจจุบันนี้เธอคงจะอยู่ในระดับสูงกว่านี้แล้วนะคะ แปลว่าปัจจุบันนี้เขาก็ยังไปเรื่อยๆของเขายังไม่ได้อยู่สูงเท่าที่ควรนั่นเอง ส่วนข้ออื่นๆก็จะเช่นเดียวกันนะคะ ตามที่ยกไว้ ถ้าตัวไหน if อยู่ตรงกลางนะคะ อย่าไปสับสนนะว่า เอ้าทำไมตรงนี้ขึ้นด้วย would ได้นะคะ ให้ดูตำแหน่งของ if ด้วย ถ้า if อยู่ตรงกลางแปลว่าอะไร past perfect จะต้องอยู่ติด if นะคะ ตัวเนี้ยมันจะมาอยู่ตรงนี้แทนนะคะ ส่วนตัว clause มันจะไปเริ่มต้นประโยคนะคะ ก็เลยใช้ would นะคะ ตามนี้เลยเราสามารถที่จะนำไปทบทวนได้ โดยนะคะ สุดท้ายนี้มีตารางเปรียบเทียบให้ดูและมีความหมายด้วยนะคะ ดังนั้นตัวตารางนี้ขอให้จำให้ได้ว่ามันใช้ยังไงบ้างและใช้ tense ตัวไหนบ้าง จำเป็นตารางไปเลย เขียนจนกว่าจะจำได้นะคะ เพื่อให้เราไม่สับสนทั้งตัวโครงสร้างและตัวความหมายของมันที่อยู่ช่องข้างล่างนะคะ Zero condition นะคะ present sim ทั้งคู่ทั้งประโยค if และประโยค clause นะคะ เป็นความจริง เป็น facts นะคะ ส่วน first conditional นะคะ เป็น if present sim ตามด้วย will can must แล้วก็ verb ช่องที่ หนึ่ง ทั้งหมด เป็นเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต Second condition นะคะ ก็คือมโนนะคะ มโน เป็น past simple ตามด้วย would หรือ could ด้วยแล้วก็ verb ช่องที่ หนึ่ง นะคะ ส่วน third conditional นะคะ if นะคะ ตามด้วย past perfect ส่วน clause มันจะเป็น would have แล้วก็ verb ช่องที่ สาม นะคะ หรือ could have แล้ว verb ช่องที่ สาม ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นเหตุการณ์นะคะที่เรารู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ทำนะคะ มันมีเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะเขียนเสริมให้เกิดในอดีต แต่เราแค่หวังว่ามันจะเกิดขึ้นในอีกแบบหนึ่งนะคะ หรือในอีกรูปแบบนั่นเองนะคะ หวังให้มันเป็นในทางตรงกันข้ามกับที่เราคิดเอาไว้นะคะ หรือที่มันจะเกิดขึ้น เช่น ในอดีตเคยตื่นสายเราหวังว่าเราจะตื่นเช้ากว่านี้นะคะ เพื่อผลลัพธ์จะได้ดีกว่านี้นั่นเอง ส่วน mixed condition นะคะ ก็เป็นการเอา if มาจาก third condition ส่วน clause นะคะ would หรือ could ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง เอามาจาก second condition นั่นเอง หมายถึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ เหมือนเหมือนกัน แต่มีผลกระทบถึงในปัจจุบันนะคะ now ผลมันคือกระทบมาถึงปัจจุบันเลย ดังนั้นนะคะ ตัว ห้า ตัวนี้แหละนะคะ ของ if clause นะคะ ที่เป็นประโยคเงื่อนไข ต้องจำไว้ดีๆ ในข้อสอบน่าจะยากกว่านี้นะคะ ดังนั้นถ้าเราจำตัวนี้ได้แม่นนะคะ และความหมายของตัวมันได้แม่น ก็จะสามารถทำข้อสอบได้ นอกนั้นเราก็ต้องไปดูคำศัพท์แล้วนะคะคำศัพท์เพื่อที่จะได้เข้าใจเนาะว่าความหมายในแต่ละประโยคมันคืออะไรบ้าง คำศัพท์ทำไว้ในชีตให้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นการอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของ grammar เฉยๆ เพื่อที่ให้เราได้เข้าใจมากกว่าอ่านเอง บางคนอ่านเองเข้าใจกว่าก็ดีไปนะคะ บางคนก็อาจจะต้องการการอธิบายเพิ่มเติมก็เลยทำในรูปแบบคลิปมาให้ ส่วนคำศัพท์อาศัยตัวเองนะคะ ในการท่องจำท่องจำ แล้วก็เนื่องจากเราไม่มีโอกาสได้นำไปใช้มากมาย นอกจากอยู่ในห้องเรียนหรือทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็เลยอาจจะยากหน่อย แต่ว่าก็ให้ท่องเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่จะต้องนำไปสอบ ดังนั้นถ้าเราจำศัพท์ได้ เรารู้โครงสร้างประโยค รู้ grammar ต่างๆ ที่พูดในวันนี้ เราก็จะทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ